สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาบอกบุญเป็นตัวอย่างการคำนวณในเรื่องของตัวเก็บประจุ โดยปกติแล้วเนี่ย ที่เราเรียนมาเราก็จะแบ่งตัวเก็บประจุตามรูปร่างนะครับ เช่น ตัวเก็บประจุที่มีแผ่นตัวนำสองแผ่นขนานกัน หรือว่าตัวเก็บประจุที่มีรูปร่างเป็นทรงกระบอก หรือว่าทรงกลม แต่ว่าในตัวอย่างนี้นะครับ จะยกตัวอย่างตัวเก็บประจุที่มีสารไดอิเล็กทริกกับไม่มีสารไดอิเล็กทริกมาให้พวกเราได้ได้เห็น อะไรคือสารไดอิเล็กทริก ถ้าเรานึกถึงตัวเก็บประจุเนาะมันก็คือแผ่นตัวนำสองแผ่นขนานกัน ระหว่างแผ่นตัวนำเนี่ย ในกรณีที่ไม่มีสารไดอิเล็กทริกมันก็คือสุญญากาศ นะครับ มันก็คือสุญญากาศ แต่ถ้าเราใส่สารไดอิเล็กทริก เช่น กระดาษ อะไรบ้างที่เป็นฉนวน พลาสติก แก้วนะครับไอ้เจ้าพวกกระดาษพลาสติกแก้ว ซึ่งมีสมบัติเป็นฉนวนนี่แหละ เราเรียกว่าสารไดอิเล็กทริกนะครับ เมื่อใส่สารไดอิเล็กทริกเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้ค่าต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเก็บประจุนี้เปลี่ยนไป เช่น อาจจะเป็น ค่าของความจุ จำนวนของประจุสนามไฟฟ้าเปลี่ยนไป เนาะ คลิปนี้ก็เลยจะยกตัวอย่างของตัวเก็บประจุกรณีที่ไม่มีสารไดอิเล็กทริก นั่นก็คือมีสุญญากาศอยู่ภายใน กับกรณีที่มีสารไดอิเล็กทริกมาให้พวกเราได้ได้ดูนะครับ ซึ่งก็ คล้ายๆกับข้อสอบทุกปีที่ได้ออกไปเนาะ ผมจะได้ไม่เป็นตราบาปว่าสอนไม่ตรงข้อสอบ ฝากช่อง เรียนฟิสิกส์กับอสรด้วยนะครับ ช่วงนี้ใกล้สอบแล้ว ดึกๆดื่นๆตีหนึ่งตีสองอาจจะมีคลิปโผล่เด้งขึ้นมา เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ก็กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค ตัวอย่างแรกนะครับ โจทย์บอกว่าแผ่นตัวนำของตัวเก็บประจุแผ่นขนานแผ่นหนึ่ง คือตัวนี้นะครับ มีพื้นที่พื้นที่แต่ละแผ่นนะครับ ก็คือ หกสิบ ตารางเซนติเมตร และวางอยู่ในสุญญากาศห่างกันเป็นระยะ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ก็ แคบนิดเดียว โจทย์ให้เราคำนวณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อ ข้อแรกความจุ ซี ศูนย์ ของตัวเก็บประจุ ความจุ ซี ศูนย์ ของตัวเก็บประจุคืออะไร อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับว่าเรื่องของตัวเก็บประจุเนี่ย โจทย์มันถามตรงๆ แล้วเราก็ไปหยิบสูตรมาใช้ได้เลย เอาล่ะ เราดูกันที่ข้อหนึ่ง ซี ศูนย์ ของตัวเก็บประจุ เราจะใช้สูตรนี้ครับ ซี ศูนย์ มีค่าเท่ากับ epsilon ศูนย์ A หารด้วย D เราก็แทนค่าต่างๆลงไปครับ ตามที่โจทย์ให้มา แปดจุด แปดห้า คูณ สิบกำลัง ลบสิบสอง A ก็คือพื้นที่ หกสิบ ตารางเซนติเมตร อย่าลืมเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของตารางเมตรนะครับ หกสิบ คูณ สิบ กำลังลบสี่ อันนี้เป็นตารางเมตรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หารด้วย ระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำทั้งสอง ระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำก็คือ หนึ่ง มิลลิเมตร ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังเซนติมิลลิก็คือ ลบสาม เมตรนะครับ พวกเราก็กด เครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้คำตอบ ซึ่งคำตอบก็คือได้ ห้าสิบสาม คูณ สิบ กำลัง ลบสิบสอง หน่วยของ ความจุก็คือฟารัดนะครับ บางครั้ง ในตัวเก็บประจุเนี่ยเขาจะไม่นิยมเขียนเลขยกกำลัง เขาก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ อ่าคำเขาเรียกอะไร ตัวอักษรของคำอุปสรรค อันนี้ ห้าสิบสาม สิบ กำลัง ลบสิบสอง ก็คือพิโคฟารัด แบบนี้เป็นต้น อันนี้คือตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปข้อที่สอง โจทย์บอกว่าประจุบนแผ่นตัวนำแต่ละแผ่น หากใช้แบตเตอรี่ที่มีความต่างศักย์ สิบสอง โวลต์ ตัว ต่อกับตัวเก็บประจุ นั่นก็คือตอนนี้โจทย์กำลังถามหาตัว Q ว่ามีประจุเท่าไหร่ เราก็ เลือก สูตรที่จะมาแก้ปัญหาข้อนี้นะครับ ซึ่ง Q ของเราเนี่ย เท่ากับ C ซี ศูนย์ ตอนเริ่มต้นคูณกับ เดลต้า V ความต่างศักย์ที่ต่อเข้ากับ ตัวเก็บประจุคือตรงนี้นะครับ Q เท่ากับ ซี วี เวลาผมจำผมก็จะจำว่า Q Civic <laughs> เนาะ อันนี้เป็นหลักการจำนะครับ โอเคครับ ซี ศูนย์ จากค่าที่เราหาได้ในข้อหนึ่งก็แทนลงไปก็คือ ห้าสิบสาม คูณ สิบ กำลังลบสิบสอง ฟารัด คูณกับความต่างศักย์ที่ต่อเข้ากับตัวเก็บประจุ ซึ่งโจทย์บอกมาก็คือ สิบสอง โวลต์ เราก็จะได้คำตอบออกมามีค่าเท่ากับ หกจุดสี่ คูณ สิบ กำลัง ลบสิบ หน่วยของ ตัวเก็บประจุก็คือหน่วยของคูลอม เนาะ โอเค ต่อไปครับ ข้อที่สาม โจทย์ให้เราหาสนามไฟฟ้าระหว่าง แผ่นตัวนำ ขอเลื่อนนะครับ สนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นตัวนำ เราก็นึกถึงสูตรนี้เลยครับ E เท่ากับ เดลต้า V หารด้วย D เนาะ เดลต้า V เมื่อกี้คือเท่าไหร่ครับ สิบสอง โวลต์ ก็แทนลงไป D คือระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำทั้งสองก็คือ อ่า หนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบสาม เมตร ก็ได้คำตอบออกมาคือมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ กำลัง สี่ โวลต์ต่อ เมตร อันนี้คือคำตอบของข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ โจทย์ให้เราหา พื้นที่ของตัวนำหากต้องการให้ตัวเก็บประจุ มีความจุ หนึ่ง ฟารัด นะครับ คือต้องการเพิ่ม ความจุ เนาะ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง ฟารัด ถามว่าถ้าเราเพิ่มความจุขึ้นเนี่ย พื้นที่ของตัวนำจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร อันนี้ เป็นคำถามข้อที่สี่ เขียนตรงนี้แล้วกัน เราจะใช้สูตรไหนเอ่ย เราก็ต้องย้อนกลับไปสูตรเดิมเราใช่ไหมครับ ซึ่งสูตรนี้มันจะบอกความสัมพันธ์ของ ความจุตอนเริ่มต้นก็คูณกับ epsilon ศูนย์ คูณกับ A แล้วก็หารด้วย ด้วย D แต่ว่าตอนนี้คือเราต้องการจะหาค่าของ A วิ่งไปไหนล่ะ เราต้องการจะหาค่าของ A ใช่ไหมครับ A ก็หาได้มีค่าเท่ากับ ซี ศูนย์ ตัวนี้ครับ คูณกับ D แล้วก็หารด้วย epsilon ศูนย์ เนาะ ตอนนี้เราต้องการความจุเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง ฟารัด เราก็แทนลงไปครับ นี่คือ หนึ่ง ฟารัด ก็คือ หนึ่ง คูณ ไม่ต้องคูณอะไรเนาะ เพราะว่าเป็นฟารัดนะครับ ก็คือ หนึ่ง ธรรมดา พื้นที่ เท่าไหร่ที่เราต้องการจะหา อ๋อ เราใช้สูตรนี้นะครับ ลืม <laughs> มอง มองตัวนี้นะครับ เราจะแทนค่าลงไปเนาะ D ระยะห่างเท่าเดิมก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สาม เมตร epsilon ศูนย์ ก็คือ แปดจุดแปดห้า คูณ สิบ กำลัง ลบสิบสอง เนาะก็ กดเครื่องคิดเลขออกมาผมก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบ กำลัง แปด ตารางเมตร รู้สึกว่าพื้นที่มันเป็นไงครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ โอ้ ใหญ่มากนะครับ ถ้าต้องการให้ตัวเก็บประจุเนี่ยสามารถเก็บประจุได้หนึ่งฟารัดนะครับ โอ้โห สิบ กำลัง แปด คิดดูครับว่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการคำนวณค่าต่างๆของตัวเก็บประจุในกรณีที่ระหว่างแผ่นตัวนำทั้งสองเนี่ยเป็นสุญญากาศเนาะ อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่ง เดี๋ยวเราเลื่อน ไปดูตัวอย่างที่สองนิดนึงนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ ตัวอย่างที่สองเนี่ยคล้ายๆกับ ข้อสอบทุกปีเลย ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์เขาจะออกตัวไหนมานะครับ เนื่องจากว่ามันมีคำถามเยอะมากเลยครับ อันนี้ถามแปด แปดข้อนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณ ทำข้อที่หนึ่งไม่ได้ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ก็ ก็จะไม่ได้เลย ดังนั้น เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งก็คือพยายามทำข้อแรกให้มันได้ เนาะโอ้โจทย์ยาวเลยนะครับ พวกเราก็อ่านโจทย์เองแล้วกันนะครับ <laughs> หรือหรือจะให้ผมอ่านให้ก็ได้อ่ะผมก็ลืมไปแล้วนะครับ โอเค เริ่มต้นเขาบอกว่ามีตัวเก็บประจุแผ่นขนานตัวหนึ่ง มีพื้นที่ของแผ่นตัวนำแต่ละแผ่นเท่ากับ สองพัน หนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตร อันนี้ลืมยกกำลังสองนะครับ วางห่างกันเป็นระยะ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ในตอนเริ่มต้นต่อตัวเก็บประจุกับแหล่งจ่ายความต่างศักย์ซึ่งมีค่าค่าความต่างศักย์เนี่ย สามพัน โวลต์ หลังจากนั้นก็เอา ความต่างศักย์นี้ออกนะครับนำฉนวนมาใส่ ซึ่งฉนวนที่นำมาใส่ตรงนี้แหละครับ เราเรียกว่าสารไดอิเล็กทริกเข้าไปนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าความต่างศักย์ มันลดลงเหลือ หนึ่งพัน โวลต์ โจทย์ให้เราคำนวณหาค่าต่างๆนั้นต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่านะครับ การทำโจทย์ในลักษณะนี้นะครับ ทางที่ดีก็คือ ไล่ไปตาม step นะครับทำข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อน เดี๋ยวขอเปิดดูโพยก่อน <laughs> อ่า ข้อหนึ่งนะครับ ความจุก่อนที่จะใส่ฉนวนนะขอเขียนตรงนี้เลยแล้วกัน ความจุก่อนที่จะใส่ฉนวนสูตรเดิมนะครับ สูตรนี้ก็คือ ซี ศูนย์ เท่ากับ epsilon ศูนย์ คูณกับ A หารด้วย D จากสูตรนี้เราก็จะเห็นว่าค่าของความจุมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแผ่นตัวนำแล้วก็ระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำ เราก็แทนค่าลงไปเนาะ epsilon ศูนย์อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้อง เปิดดูค่าคงที่ในหนังสือ หรือตามที่ อาจารย์เขากำหนดให้มาในข้อสอบนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็ตามที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อย ตารางเซนติเมตร ตารางเซนติเมตรเนี่ย เปลี่ยนให้เป็นตารางเมตรก็คือ สิบกำลังลบ ลบสี่นะครับ หารด้วยระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำ ก็คือ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร เซนติก็คือคูณ สิบกำลัง ลบสองเนาะ โอเค ก็ ไม่ยากกดเครื่องคิดเลข ผมได้คำตอบออกมา หนึ่งจุด ห้าห้า คูณ สิบกำลังลบสิบ ฟารัด อันนี้ ก็เปลี่ยนเป็นพิโคฟารัดได้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พิโคฟารัด อันนี้คือ ข้อที่หนึ่งผ่านไป ต่อไป เรามาดูข้อที่สองนะครับ ขนาดของประจุ บนแผ่นตัวนำแต่ละแผ่น เมื่อกี้ ในกรณีของ มีสุญญากาศอยู่ระหว่างแผ่นตัวนำ เราก็สามารถใช้สูตรเดียวกันได้กับมีสารไดอิเล็กทริก คือเราจะหา Q ใช่ไหมครับ Q ก็จะมีค่าเท่ากับ ซี วี เนาะ แต่ว่าถ้าเขียนให้ถูกต้องเลยก็ คิว ศูนย์ นะครับ แล้วก็ เดลต้า V คิว ศูนย์ ก็คือจากที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ก็คือ หนึ่งจุดห้าห้า คูณ สิบกำลัง ลบสิบ ฟารัดเนาะ แล้วก็คูณกับความต่างศักย์ที่ต่อเข้าไป ตอนเริ่มต้นเนี่ย ความต่างศักย์ก็คือ สามพัน โวลต์ เราก็จะได้จำนวนของประจุบนแผ่นตัวนำแต่ละแผ่นออกมาก็คือ สี่จุดหกห้า คูณ สิบกำลัง ลบเจ็ด คูลอมนะครับ ซึ่งเรา อาจจะ เขียนให้อยู่ในรูปของ ศูนย์จุดสี่หกห้า เนาะ เป็นไมโครคูลอมได้ เราไม่ต้องการที่จะ ไม่ต้องการที่จะอะไร เขียนเป็น เลขยกกำลังเนาะ อยากเขียนเป็นตัวเลขแทน ข้อสองผ่านไปเนาะ ต่อไปข้อสาม ความจุ หลังจากใส่ฉนวนเข้าไปนะครับ ข้อสาม ความจุหลังจากที่ใส่ฉนวนเข้าไป ลบก่อน ข้อนี้มันจะเป็น ใช้ C ตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ ซี ศูนย์ ก็จะมีค่าเท่ากับ Q ส่วนด้วย เดลต้า V เราจะเอา Q จากไหนครับ ในกรณีของการใส่สารไดอิเล็กทริกเข้าไปเนี่ย เจ้าตัว Q ของเราเนี่ยมันจะเท่าเดิมเนาะ ดังนั้นผมก็จะเอาค่าในข้อสองตรงนี้มาแทนลงใน ข้อสาม ก็จะได้เป็น สี่จุดหกห้า คูณ สิบ กำลัง ลบเจ็ด คูลอมป์หารด้วยเดลต้า V เดลต้า V ตัวนี้ครับก็คือ ความต่างศักย์ตอนที่เราใส่สารไดอิเล็กทริกเข้าไป ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน โวลต์ เราก็จะได้ค่าความจุออกมานะครับ ซึ่งค่าความจุก็คือ สี่จุดหกห้า คูณ สิบ กำลัง ลบสิบ นะครับ ลบสิบ ฟารัด หรือเขียนให้อยู่ในรูปของ สัญลักษณ์ สี่ร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็เป็นพิโคฟารัดเหมือนกันเนาะ จะเห็นว่า ซี ศูนย์ กับ C เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เมื่อใส่สารไดอิเล็กทริกเข้าไปแล้วเนี่ย ค่าของความจุของ ตัวเก็บประจุจะเพิ่มมากขึ้น ต่อไปครับ มาดูข้อสี่กัน ข้อสี่ โจทย์ให้เราหาค่าคงตัวไดอิเล็กทริกของฉนวน ที่เราใส่เข้าไป อันนี้ก็เปิดสูตรดูเหมือนกันครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง ค่าความจุ ก่อนที่จะใส่สารไดอิเล็กทริกนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ตัวคล้ายๆตัว K ใหญ่ๆ แต่เอียงๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นค่าคงที่ของสารไดอิเล็กทริกนะครับ C จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ของสารไดอิเล็กทริกตรงนี้ครับ คูณกับ ซี ศูนย์ โจทย์ข้อนี้ถามหาอะไร K ตัวใหญ่ๆเอียงๆตัวนี้ครับ ค่าคงที่ของสารไดอิเล็กทริกก็จะมีค่าเท่ากับ C ตอนเริ่มต้นหารด้วย อ่ะพูดผิด C ตอนที่ใส่สารไดอิเล็กทริกเข้าไปนะครับ หารด้วย ซี ศูนย์ สี่ร้อยหกสิบห้า พิโคฟารัด หารด้วย ซี ศูนย์ นะครับ เปิดกลับขึ้นไปดูด้านบน คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พิโคฟารัด หน่วยตัดกันไปก็จะเห็นว่า ค่าคงตัวของสารไดอิเล็กทริกตัวนี้ครับ ไม่มีหน่วยนะครับ ได้ออกมาเท่ากับ สาม พอดี ก็เป็นคำตอบของข้อสี่ ต่อไปข้อห้า ครึ่งทางแล้วครับ สภาพยอมของไดอิเล็กทริก สภาพยอมนะครับ ค่า epsilon นะครับ อันนี้ก็ไปเปิดสูตรเหมือนกันครับ อาจารย์เขาน่าจะให้สูตรมาทั้งหมดนะครับ สภาพยอมของสารไดอิเล็กทริกก็ อันนี้มีค่าเท่ากับ ตัว K ตามมาครับ epsilon ศูนย์เหมือนกันเลยกับ C เนาะ ก็แทนค่าลงไป K คือสาม epsilon ศูนย์ก็คือค่าคงที่ของสภาพยอมพวกนี้ เราน่าจะ กลับไปเปิดดูค่าคงที่ที่ด้านหน้าถ้าเป็นข้อสอบเนาะถ้าเป็นแบบฝึกหัดก็ไปหาในหนังสือ โอเค ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาผมได้คำตอบคือ สองจุดหกหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเอ็ด มีหน่วยด้วยนะครับก็คือฟารัดต่อเมตร ข้อห้าแล้วปวดฉี่ครับเหลืออีกสามข้อ <laughs> ข้อหก ถามหาอะไรเอ่ยขนาดของประจุเหนี่ยวนำบนผิวแต่ละด้านของไดอิเล็กทริก อันนี้อาจจะไม่ค่อยเน้นนะครับในห้องผมอาจจะไม่ได้สอน แต่ว่า ถ้าเรารู้จากสูตรมันก็แทนลงไปเลยนะครับซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับ ค่าของประจุก่อนที่จะใส่สารไดอิเล็กทริกนะครับ สูตรของมันก็คือ Q induce ก็คือประจุเหนี่ยวนำตรงนี้ครับจะมีค่าเท่ากับ Q ตอนเริ่มต้นก่อนที่จะใส่สารไดอิเล็กทริกลงไปคูณกับหนึ่งลบ หนึ่งส่วนด้วย K ตัวนี้ครับ เขียนยังไง <laughs> อ่าโอเค ผมก็แทนค่าลงไปเท่านั้นเองนะครับ คิว ศูนย์ ก็คือจำไม่ได้แล้ว สี่จุดหกห้า นะครับ คูณสิบกำลังลบเจ็ด หนึ่งลบหนึ่งส่วนสาม เนาะก็ กดเครื่องคิดเลขออกมาผมได้คำตอบคือ สามจุดหนึ่งศูนย์ คูณสิบกำลังลบเจ็ดนะครับ ยังคงเป็นหน่วยคูลอมอยู่เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ ศูนย์จุด สามหนึ่งศูนย์ ไมโครคูลอมได้ ข้อเจ็ดละ เร่งสุดชีวิตครับปวดฉี่ เฮ้ยข้อหกเห็นไหม ต่อไปข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดถามหาอะไรเอ่ยนะเลื่อนไปก่อนเมียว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  ขนาดของสนามไฟฟ้าก่อนใส่สารไดอิเล็กทริกนะครับ ขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ย เราหาได้จากสูตรนี้ครับ E เท่ากับศูนย์ เท่ากับเดลต้า V ความต่างศักย์ตอนเริ่มต้นหารด้วยระยะห่างระหว่าง แผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับตอนสมัยเรียนม.ปลายเราก็อาจจะเคยท่องนะครับ V เท่ากับ อี ดี อะไรเงี้ยครับคือตัวเดียวกันนะครับถ้าจะเขียนให้ถูกก็ตรงนี้ก็ใส่เป็นเดลต้า V เนาะ ถึงไหนละ แทนค่าครับ เดลต้า V ตอนเริ่มต้นคือเท่าไหร่ครับ ความต่างศักย์ก็คือ สามพัน โวลต์ ระยะห่างระหว่างตัวเก็บประจุก็คือ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร หนึ่งจุดสองศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบเซนติหรือมิลลิครับ เซนตินะครับ ลบสองนะครับ ก็จะได้ค่าของสนามไฟฟ้าก่อนที่ใส่สารไดอิเล็กทริกออกมาคือ สองจุดห้าศูนย์ คูณ สิบ กำลัง ห้า นะครับ โวลต์ต่อเมตร อันนี้คือข้อ เจ็ด ต่อไปข้อ แปด เมื่อกี้แอบเห็นแวบๆแล้วนะครับ แวบๆแวบๆ ก็คือขนาดของสนามไฟฟ้าหลังจากที่ใส่สารไดอิเล็กทริกลงไป ก็สูตรเดิมครับ ก็คือ E ใหม่ตรงนี้ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า V ตอนที่ต่อเข้ากับตัวเก็บประจุขณะที่มีสารไดอิเล็กทริก หารด้วยระยะห่างระหว่างประจุ ระยะห่างเท่าเดิมไหมนะครับ ต่างกันแค่ เดลต้า V จาก สามพัน ก็เป็น หนึ่งพัน โวลต์ หารด้วยระยะเท่าเดิมใช่ไหมครับ ก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สอง เมตร อะไรจะได้มากกว่ากันครับ เทียบกันดู สนามไฟฟ้านี้ได้ แปดจุดแปด แปดจุดสามสาม คูณ สิบ กำลัง สี่ โวลต์ต่อเมตร เนาะ อ่ะ ลองเทียบกันดูครับ อันนึงยกกำลัง สี่ อันนึงยกกำลัง ห้า นะครับ ก่อนกับหลังนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าค่าของสนามไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เท่ากัน หวังว่า สอง ตัวอย่างนี้นะครับ จะทำให้พวกเรา เขาเรียกอะไรอะ คุ้นชินกับการแก้โจทย์ปัญหาในลักษณะนี้นะครับ เรื่องตัวเก็บประจุไม่ยาก เพราะถามตรงๆ แล้วก็หยิบสูตรมาแทนค่าแล้วก็ตอบเลย โอเคครับ ไปฉี่ละ สวัสดีครับ